ก็จะพาทุกคนไปดูกันว่า ขับรถครั้งแรกเนี่ย จะบ้งหรือเปล่านะจ๊ะ กดเบรกเอาไว้ ต้องเจ็บก่อนถึงจะเป็นนักรบที่มีแผลเกิดวิกฤต เอ้า ออกไงล่ะ สวัสดีค่ะที่ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราจะมาทำตาม request ของเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากให้แอมนะคะทำคลิปวิดีโอเป็นขับรถออกไปนอกถนนใหญ่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่คนรู้นะคะ คือในกรุงเทพเนี่ยเขาก็จะมีการจราจรที่แบบค่อนข้างเออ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 นะคะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ คนเนี่ยก็จะไม่ค่อยออกจากบ้านกัน แต่ว่าโปรแกรมนะคะของเราวันนี้เนี่ยก็คือไปกินข้าว กินข้าวเสร็จก็คือไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็กลับบ้าน ก็คือไม่ได้หนักหนาอะไร ไม่ได้ออกต่างจังหวัดไม่ได้อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไป vlog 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 กัน
Blog. Vlog.
Where are we going today?
Food and groceries.
Food. โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมากินนะคะ เป็นนมผึ้งนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นนมผึ้งนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ เข้มข้น หกเปอร์เซ็นต์ คือเข้มข้นมากๆนะ คือกินแบบจริงจังมากนะจ๊ะ กินทุกวัน แอมมาทำอันนี้มานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีปัญหานะ ก็คือเรานอนน้อยทุกคน แล้วก็ผมร่วงเยอะนะคะ ก็เลยทำน้องคนนี้นะคะ มาเพื่อตอบโจทย์นะคะ จะบอกว่าลูกค้าหลายๆคนกินแล้วแบบสิวยุบเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่ก็จะกินไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เรากินประจำนะคะ ก็จะเป็นน้องสีฟ้านะคะ แต่ว่าเนี้ยจะออกมาเร็วๆนี้ก็รอติดตามกันได้เลยเนาะ นี่เป็นซองแบบนี้นะคะ เย่แอมก็จะกินนะคะ ผสมกันไปสองอันเนาะ ใครนะคะที่อยากเติมอาหารผิวนะคะ หรือว่าอยากไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ ที่เพจ Amori Thailand นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจัดโปรนะ คือปกติเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรเหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีด้วยนะคะ ทุกหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวขณะที่เรากินอันนี้ไปเนี่ยเราก็จะแบบขอเกริ่นนิดนึงเนาะเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ ซึ่งเราอ่ะก็เคยพูดไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ว่าทำไมถึงออกรถรุ่นนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะแล้วก็ดีไซน์สวยทุกคนชอบมากเลยนะ โดยส่วนตัวนะถ้าเกิดแนะนำนะคะ อย่างการเก็บเงินของแอมอ่ะแอมจะเก็บเงินแยกไว้เลยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะจะไว้ซื้อของแบบฟุ่มเฟือยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าสาเหตุหนึ่งที่แอมซื้อรถนะคะ เนื่องจากเราก็แอบเกรงใจนะคะ เพื่อนเวลาแบบไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นเขาก็ต้องแบบขับรถแล้วเราก็นั่งอย่างเดียวเราก็แบบเกรงใจเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้คือแอมขับรถไม่เป็นนะทุกคนแอมเพิ่งมาหัดขับรถซึ่งการซื้อรถนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยก็มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นั่นเอง ก็มีคนนะคะเคยถามแอมเรื่องภาษีนะว่าแอมจ่ายภาษีบ้างหรือเปล่านู่นนี่นั่นแอมจ่ายนะคะ แล้วก็จ่ายทุกเดือนด้วย สาเหตุที่ต้องจ่ายทุกเดือนเนี่ยบางคนก็มาด่าเราในคอมเมนต์ว่าแบบเขาจ่ายกันเป็นปีไม่ได้จ่ายกันเป็นเดือนคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรายได้เนี่ยเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านเนี่ยจะต้องเสียนะคะ เป็นภาษีต่อเดือนด้วยอ่ะกินกันเลยนะคะ มาฮะ จะบอกว่ารอบเนี้ยคือแฟนแอมมาอยู่คอนโดเดียวกันใช่ป่ะเพราะว่าแอมบอกเขาว่าไม่ต้องเช่าคอนโดหรอกอยู่ที่อื่นก็เหมือนมาอยู่ที่นี่เหมือนกันไม่ต้องเช่าให้เสียเงินแอมก็เลยทำการย้ายนะคะเมื่อวานนี้เองก็เลย give some space ให้กับเขาแล้วก็เป็น space ที่เยอะมาก Show your space babe
Right here.
<laughs> ทุกคนอันนี้ก็คือ
Any.
space แค่นี้ <laughs> ที่ให้เขาใส่พวกเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเช้านี้จะแต่งหน้าตอนนี้หน้าสดอยู่นะคะเพิ่งอาบน้ำเสร็จซึ่งจะใช้นะคะเป็นสกินแคร์ของสมุตโตะอันนี้นะทุกคนจะบอกว่าใช้ในไลฟ์แล้วก็พูดถึงกันบ่อยมากนะคะเป็นตัวว่านหางนะที่เขาอ่อนโยนนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะชอบโบกไปเลยนะคะหนาๆนะแทนมาหลังจากนั้นนะคะเราก็จะลง บี บี ซี ซี นะคะของถูกอีกแล้วซึ่งอันเนี้ยเราพูดถึงนะคะในวิดีโอแล้วจะบอกว่าคนคอมเมนต์เยอะมากและไปซื้อตามแล้วก็ชอบนะคะนั่นก็คือนี่จ้าเป็นสมูทโตะนะคะเป็นซองแบบนี้เนาะอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นสมูทโตะ บี บี ซี ซี นะคะเป็นสูตรใหม่ที่เขาบอกว่าเนียนใสคูณสาม เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะซึ่งเขาจะเป็นสูตรคุมมันตลอดวันคือเนื้อเนี่ยจะไม่ได้เน้นความหนาอะไรอย่างเงี้ยจะเน้นความบางเบาเป็นหลักนะคะแล้วก็ช่วยปรับให้ผิวเนี่ยดูสว่างมากขึ้นนะนี่เป็นแบบนี้เลยซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งซองนะคะเหมือนใช้แบบมะเขือเทศญี่ปุ่นสิบลูกนะคะแล้วก็มีนะคะเป็นกูต้าอาบูตินคอลลาเจนนะคะผสมอยู่ด้วยเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาค่อนข้างอ่อนโยนนะทุกคนใครที่แบบผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านที่ทาแล้วนะคะกับด้านที่ยังไม่ทาแล้วก็จะทาอีกด้านหนึ่งนะคะหลังเนี่ยเขาเขียนมาเลยนะคะบอกว่าเป็นเนื้อครีมแตกตัวนะคะเป็นหยดน้ำซาบซึมเร็วดูสุขภาพดีนะคะสไตล์สาวญี่ปุ่นเลยลง บี บี ซี ซี เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเขาก็จะซึมเข้าผิวไปเลยไม่หนักหน้าสบายๆนะคะก็ไปลองกันได้ราคาหลักสิบเท่านั้นนะคะมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าจะไปลองน้องคนนี้ด้วยก็ได้นะจ๊ะดีทั้งคู่แล้วก็อย่าลืมสีลิป Amy Kitiya นะคะสมุโตะก็มีที่เซเว่นแล้วก็วสันด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขอตัวนะคะไปแต่งหน้านะคะในไลฟ์แบบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันจ้า ทุกคนค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกไปข้างนอกนะจ๊ะ Are you ready?
I'm ready.
You ready?
Safety first.
ทุกคนก็คือ ready ไหมก็ถามใจดูแต่ว่า production นะคะของช่องที่มีคนติดตามมากกว่าหนึ่งร้อยล้านเอ้ยหนึ่งร้อยล้านหนึ่งล้านรู้ไหม production เราใหญ่แค่ไหนทุกคนเดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะดิฉันติดสกอตเทปค่ะเนื่องจากดิฉันไม่รู้ว่าขาตั้งมันมีขายที่ไหนใครรู้บอกด้วยนะเดี๋ยวจะอัดนะคะแล้วก็จะพาทุกคนไปดูกันว่า ขับรถครั้งแรกเนี่ย จะบงหรือเปล่านะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปกันจ้ะโอ้ยขนลุกแล้วหนึ่ง ไม่ใช่อะไรนะปวดฉี่ ไปค่ะทำไมวันนี้รู้สึกเกรงๆ พอมีกล้องแล้วรู้สึกเกรงๆยังไงไม่รู้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกินข้าวกันก่อนนะ แล้วก็วันนี้จะไม่เปิดเพลงใดๆนะคะเนื่องจากเดี๋ยวจะเสียสมาธินะคะ เนี่ยเราก็ดูสิถนนบ้านฉันเนี่ย มันก็คือยังไงคะคุณผู้ชม จะบอกว่าไม่รู้ว่าเรียกเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะคือมันจะมีเป็นปุ่มนะคะอัตโนมัตินะก็คือเวลาที่เราอ่ะกดเบรกเอาไว้นะคะก็คือมันจะ กดเบรกเอาไว้
ใจเย็นใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ
มันจะมีปุ่มแบบให้เรากดเบรกไว้พอกดเบรกไว้เนี่ยเครื่องมันก็จะดับแล้วพอเราเหยียบคันเร่งอีกรอบนึงเนี่ยเครื่องมันก็จะไปแต่บางทีเนี่ยมันก็รู้สึกรำคาญก็จะปิดเป็นปุ่มอัตโนมัติไว้นะคะแต่ขับรถในกรุงเทพเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แอมกลัวมากเนี่ยไม่ใช่รถใหญ่นะแต่ว่ามอไซค์นะคะบางทีเขาแบบปาดมาปาดนู่นปาดนี่เราก็แบบเหวอแดกนะคะ ใครนะคะที่ เป็นคนที่ขับรถมือใหม่นะอยากให้คอมเมนต์กันมานิดนึงว่า ตัวเองเนี่ยเคยประสบปัญหาไหมเช่นแบบขับรถยังไม่ถึงอาทิตย์ไปชนหรือแบบคนอื่นมาชนเราหรืออะไรเงี้ยหรือว่าตั้งแต่ขับรถมาสิบปีไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรเลยแต่ว่าจริงๆว่าแอมอ่ะก็ไม่ได้ขับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะก็มีขับบ้างแล้วนะคะแต่ว่าก็แบบไม่ได้อะไรมากมายนะทุกคนแต่ว่าหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยมือใหม่หัดขับเพราะว่าเราเพิ่งไปเรียนขับรถมาได้ไม่นานนะคะแล้วเราก็ออกรถเลยใครที่แบบเพิ่งเริ่มขับรถอะแอมไม่อยากให้เวลาขับรถไปแล้วแบบเล่นมือถือไป
หรือว่าเราจะไปทดสอบมือใหม่หัดขับโดยไปต่างจังหวัดดี
ตายแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าไงคะคุณผู้ชมจะโหวตหรือเปล่าแต่ตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยยังไม่เคยขึ้นฟุตบาทนะคะอยากจะลองขึ้นสักครั้งว่ามันเป็นยังไง
พักก่อนนะ
พักก่อนพักก่อนพักก่อน เอาเขาเรียกว่าเป็นมิติใหม่ต้องเจ็บก่อนถึงจะเป็นนักรบที่มีแผล แต่ตอนนี้ยังไม่อยากมีแผลนะคะเพราะว่ายังป้ายแดงอยู่ เอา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 มุก
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
จ่อมาขนาดนี้แล้วพี่จะไปยังไงวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่ซอฟใสในการขับรถนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูระหว่างทางว่าเราจะเจออะไรกันอีกไหมเนี่ยตอนนี้เราเล่นได้นะคะเพราะว่าไฟแดงมันติดแบบประมาณร้อยกว่านาทีนะคะเราก็ให้เพื่อนๆดูฟังก์ชันซึ่งด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเปิดเพลงฟังเปิดเรดิโอนะคะ Navigator หรือว่าจะดู เกี่ยวกับรถก็ได้นะคะว่าเออข้างๆเนี่ยมันเป็นยังไง หรือว่ามันมีรถมาใกล้เราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น ระบบแบบจอดอัตโนมัติด้วยอย่างใครที่ขับรถไม่เก่งเราก็สามารถจอดอัตโนมัติได้เช่นกันแต่ว่าตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ยยังไม่ได้ทำการจอดอัตโนมัตินะแล้วก็มันจะมีนะคะเป็นแอปพลิเคชันนะคะของเบนซ์ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าเบนซ์ไม่ได้มีสปอนเซอร์ที่จะมาพูดนะแต่ว่าอยากให้รู้ฟังก์ชันนิดนึงเนาะเผื่อใครที่ขับรถไม่เก่งแต่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอยากได้เบนซ์นะอะไรเงี้ยก็จะมีนะคะเป็นฟังก์ชันที่ถ้าสมมติว่ารถของเราเนี่ยอยู่ที่คอนโดแต่เราอะไปต่างประเทศอะไรเงี้ยหรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ไปต่างจังหวัดนานแต่เราอยากสตาร์ทเครื่องเพราะว่าถ้าเครื่องมันไม่ได้สตาร์ทนานเนี่ยเครื่องมันจะสตาร์ทไม่ติดหรือมีปัญหาอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะมีนะคะเป็นระบบที่สามารถสตาร์ทเครื่องได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องนั่งในรถพอมาถึงใกล้รถเนี่ยเราก็มานั่งหรือว่าจะแบบสตาร์ทตอนที่เราอยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ได้เนาะ ไปค่ะตอนนี้ไฟเขียวแล้วสองมือก็จับให้แน่นนะจ๊ะพวงมาลัย เอ้ยอยากรู้อีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยด้วยความที่เราอ่ะเอ่อไปสอบมาอะไรมาแต่บางทีเราลืมไงเราก็เลยอยากรู้จากเพื่อนๆนะคะที่ดูใน YouTube เราว่าต้องขับรถเร็วแค่ไหนถึงจะโดนใบสั่ง อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ joking นะคืออยากรู้จริงๆเพราะว่าคิดว่าหลายๆคนที่ดูวิดีโอเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดใครเป็นผู้รู้หรือว่ามีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะเนาะคนเขาจะได้เข้ามาอ่านกันนะคะเผื่อใครที่แบบเพิ่งเริ่มขับรถนะคะจะได้เออขับไม่เกินเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยใครที่เพิ่งเริ่มขับรถนะคะ มีพระวัดไหนเป็นเกจิดังๆก็อย่าลืมห้อยคงห้อยคอกันให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือเรา เกิดวิกฤต เรามาสยามค่ะแต่ว่า หาที่จอดไม่ได้ แล้วก็คือรถเยอะมาก เอายังไงล่ะ คิดว่าดิฉันจะหาที่จอดได้ไหมคะที่จอดรถคือเยอะมากแต่ก็คือเต็มหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจะออกแล้วฉันที่ฉันจะออกยังไงล่ะคะ เอ้า ออกไงล่ะ ไม่มีเราไปจอดในห้างก็ได้นะเพราะว่า ถ้าให้ฉันจอดอะไรยากๆฉันไม่มีปัญญาจอดนะคุณผู้ชม
A few moments later.
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะอาหารก็มาแล้วนะแต่ว่าปกติเนี่ยเราจะรอให้อาหารมาครบก่อนนะคะเราค่อยทานนะแต่ว่าวันนี้ก็คือไม่รอแล้วเพราะว่าคุณแฟนไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วทุกคนตอนนี้บ่ายสามแล้วนะคะก็ กินกันเลยดีกว่า เวลาที่มากินอาหารนะคะมันๆเยอะๆแบบนี้นะคะไม่ต้องกลัวตัวแตกนะจ๊ะเพราะว่าเรานี่จ้ากลับไปนะคะจะกินอามารีไฮไฟเบอร์นะคะซึ่งบอกได้เลยว่ากินแตกกินไขมันกินอะไรแค่ไหนนะคะอันนี้ก็อยู่นะคะเราจะบอกว่าเป็นดีท็อกลดพุงนะคะที่หลายคนเนี่ยกลับมาซื้อเยอะมากๆนะคะสามารถดูรีวิวได้เลยนะคะเดี๋ยวจะแปะรีวิวให้นะจ๊ะแล้วก็ไปดูกันได้ที่เพจอามารีไทยแลนด์นะจ๊ะมาดู จุกไม่ไหวนะคะ นี่จ้ะ อร่อยเนาะ อืม ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถกลับบ้านกันแล้วนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยมันไม่ไกลจากบ้านแล้วทุกคน แต่วันนี้นะคะ เหมือนที่เห็นกันไปนะว่าเราขับรถนะคะ นอกจากไม่หลงแล้ว ก็ยังไม่มีอุบัติเหตุด้วย เพราะว่าเราก็ขับรถช้าๆสบายๆนะคะ แล้วก็วันนี้รถไม่ค่อยติดมากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวทุกคน แต่ยังไงก็ตามนะคะ อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความประมาทนะ บางทีเนี่ยรถไม่ติดก็ไม่ต้องรีบมากก็ได้นะคะ ไม่ใช่เห็นถนนโล่งแล้วโอ้โหเหยียบร้อยแปดบ่ได้เด้อ ใครที่ขอนะคะ เป็น vlog นะ ขับรถมาเราก็จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะจ๊ะ เป็นมือใหม่หัดขับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ กระจกข้าง กระจกหลัง กระจกกลาง ก็มองกันให้ดีก่อนจะขับรถนะจ๊ะ ไม่ต้องเสยฟุตบาท <laughs> วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงลงรถแล้ว แล้วก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วคลิปหน้าเราจะทำอะไรสามารถ request กันเข้ามาได้ และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะคะ บ๊ายบาย บาย